5 อันดับหมอลำดังที่สุดและฮิตที่สุดปี 2023-24 อันดับที่ 1 น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงส่งเข้าประกวดนั่นเองครับน้องอุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นปีที่มาเกินความคาดหมายจริงๆครับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงปลุกปั้นโดยหนุ่มโจใช้เพียงเวลาแค่ไม่กี่เดือนก็ทำให้ดังเป็นพลุแตกตอนนี้กลายเป็นเบอร์หนึ่งของวงการหมอลำไปแล้วครับ อันดับที่ 2 น้องแอ้มชลธิชาน้องแอ้มชลธิชาก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งหน้าใหม่มาแรงที่ฮิตสุดๆณเวลานี้ครับแน่นอนล่ะครับว่าน้องแอมเป็นเด็กขยันอดทนฝึกร้องฝึกลำมาตั้งแต่เด็กทำให้น้องแอ้มชลธิชานั้นไม่ว่าจะร้องเพลงอะไรก็ไพเราะเสนาะหูจริงๆครับแฟนๆบางคนถึงกับคอมเมนต์ว่านี่แหละค่ะที่จะฝากฝังได้ในอนาคตของวงการหมอลำคนต่อไปน้องแอ้มชลธิชาเสียงไพเราะสุดๆไปเลยครับ ต่อมาน้องยูกิเพ็ญผกาน้องยูกิถึงแม้จะออกหน้าหมอลำเสียงวิหกไปแล้วแต่อย่างไรก็ตามที่น้องยูกิดังและมีชื่อเสียงมากๆอยู่แล้วมาปลุกปั้นโดยอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำให้น้องยูกิเพ็ญผกานั้นดังเปรี้ยงป้างขึ้นมาอีกถือว่าเป็นดาวรุ่งหน้าใหม่อีกคนที่มาแรงสุดๆเลยนะครับสำหรับน้องยูกิเพ็ญผกา คนต่อมาลำไยไหทองคำลำไยไหทองคำถือว่าเป็นนักร้องคนหนึ่งที่ยืนระยะในวงการหมอลำได้นานสุดๆไปเลยนะครับถึงแม้ตอนนี้ลำไยจะไม่ค่อยมีเพลงดังหรือเพลงฮิตสักเท่าไรแต่ลำไยไหทองคำยังได้รับความนิยมผลงานทางหน้าเวทีอยู่มากมายถือว่าไม่ลดน้อยลงไปเลยครับ คนต่อมาแอนอรดีแอนอรดีถือว่าเป็นนักร้องอีกหนึ่งคนที่สวยสง่ามีราศีสุดๆไปเลยครับแอนอรดีการเป็นนางเอกหมอลำมามากมายหลายคณะจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรืออื่นๆอีกมากมายด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะเสนาะหูแฟนๆหลายคนก็ต่างชมว่าแอนอรดีเสียงของเธอนั้นช่างไพเราะอ่อนหวานมีเสน่ห์จริงๆครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารหมอลำต่างๆมาให้ท่านได้รับชมในทันท่วงทีขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ